สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเดินหาอะไรทานกัน แวบๆเห็นร้านนี้โอ้โห ตกแต่งร้านน่าทานมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูซิเขาขายอะไร นี่ โอ้ยเราคุยเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรคะ
บาร์บีคิวย่างค่ะ
โอ
บาร์บีคิวห้มูบาร์บีคิวไก่
ยบาร์บีคิวย่างไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม้ละสิบบาทจ้า
มีบาร์บีคิวอะไรบ้างคะ
มีบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่ค่ะ
โอ้ยย่างกันใหม่ๆสดๆเลยนะคะ
สดๆเลยนะคะ แวะมาชิมกันได้เลยนะคะ
โอ้ ค่ะอันนี้เครื่องทำเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้ใหม่ๆสดๆ
ปรุงเองสูตรเฉพาะตัวเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องชิมนะคะหยุดชิมยังไม่ไปไหนนะคะ อ่าขายตรงนี้กี่วันคะพี่
ขายสิบวันค่ะ ช่วงงานสะพานจ้า
ค่ะงานสะพานนี้เขามีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกค่ะ
อ๋อก็ขายถึงวันที่ยี่สิบหกเลยนะคะอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเลิกงานสะพานแล้วถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมเขาติดใจรสชาติเขาอยากจะทานเนี่ยจะทำยังไงล่ะคะ
ใช่ค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หก ห้า ห้า ค่ะ หรือ Facebook โซดาไอซ์จ้ะ
อ๋อชื่อบาร์บีคิวเอ่อ
ตามนี้เลยค่ะตามโลโก้แก้วเลยค่ะ
ตามนี้เลยนะคะอ่านี
โซดาไอซ์
่มีโลโก้ด้วยโอ้โหนี่นะคะกิ๊บเก๋ทันสมัยอ๋อก็คือคนมาซื้อเนี่ยเราก็ใส่อ่า
ใช่ค่ะใส่แก้วใส่
ใส่แก้วให้เขาเลยนะคะโอ้โห
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ติดตามได้ทาง Facebook
ก็ไปติดตามพี่เขาได้นะคะนี่
อาชีพเสริมของสื่อมวลชนค่ะ
โอ้ยังเป็นสื่อมวลชนอีกนะคะนี่โอ้โหขยันนะคะขยันโอ้บังเอิญนะคะโชคดีมาเจอเนี่ยโอ้โห
อาชีพเสริมของสื่อมวลชนเลยนะคะ
ท่านผู้ชมคะ โอ้โหนี่อาชีพนะคะโดยที่เราไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครดีมากเลยทีเดียวนะคะโอ้โหแต่ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมอยากจะให้กลิ่นทะลุจอจริงๆเลยนะคะเพราะว่า หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวขอดูซอสอีกนิดนึงค่ะพี่ขยับให้ดูหน่อยโอ้โห
ซอสสูตรเข้มข้นเลยค่ะ
นี่
ซอส
โอ้โห
สูตรเฉพาะตัวเลยค่ะ
อืมนี่นี่นะคะโอ้โหพี่เขาทำเองนะหอมมันมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวอ้วนอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งนี่นะหมัก อ่าสั่งไว้สี่ไม้ได้ยังคะ รอสักครู่ค่ะพี่ยังไม่
โอ้โห คุณพี่เขามา
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มาเที่ยวครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเคยมาทานแล้ว
สองคืนแล้วค่ะสองคืนแล้วอร่อย
โอ้ยแสดงว่าติดใจรสชาติ
ใช่ติดใจรสชาติอร่อยมาก
โอ้โห โอ้โหนี่ลูกค้านี่ซื้อแล้วกลับมาซื้ออีกนี่แสดงว่า อร่อยจริงๆนะคะแต่ที่สำคัญบอกได้เลยนะคะท่านผู้ชม อ่าถ้าเกิดว่าท่านมาที่งานกาชาดเนี่ยท่านอยากจะทานของใหม่ๆสดๆเนี่ยมาได้เลยนะคะเนี่ย
โซนนี้มีแต่อาหารราคาถูกค่ะ
อ๋อ ค่ะต้อง
รับประกันความอร่อยทุกร้านค่ะ
ค่ะพี่คะตรงโซนนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเขาได้ดูเนี่ยถ้าเกิดว่างานสะพานคือมันมีหลายโซนเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาจะมาทานอ่าอาหารหรือว่ามาซื้อบาร์บีคิวตรงเนี้ยเราต้องมาตรงโซนไหนคะ
เข้าซอยสวนสนุกโซนถนนเส้นกาชาดค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วมาเส้นหลังเลย จะมีร้านอาหารมีโต๊ะนั่งกินตลอด
อ๋อมีมีโต๊ะให้นั่งทานด้วย
มีโต๊ะให้นั่งทานนั่งพักได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อแล้วตรงนี้เขาเขาเรียกว่าโซนอะไรไหมตลาดหรือว่าอะไรไหมคะ
ตลาด พัฒนาชุมชน
อ๋อ
ที่มาสั่งสี่ไม้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่ไม้ค่ะ
ตลาดพัฒนาชุมชนนะคะ
ค่ะตลาดคนเมืองกาญจน์ได้ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็น โครงการของท่านผู้ว่าที่ช่วย ชาวเมืองกาญ
อ๋อ
ให้ทำมาค้าขาย เพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด
อ๋อเป็นโครงการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะต้องขอบคุณผู้ว่ากับ นายกาชาดด้วยนะคะที่
ค่ะ
หมูค่ะหมูนะ
ให้สถานที่ตรงนี้ในการค้าขาย
หมูสี่นะคะสี่เลยไม่เอาไก่
อ๋อค่ะนี่นะคะก็
พี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็สื่อมวลชน
อ๋อค่ะนี่สื่อมวลชนก็ยังมีอาชีพเสริมด้วยนะคะโอ้โหนะคะ
เราขอหมูหมูสี่เลยนะไม่เอาไก่
โอ้โหนี่นะคะน่าทานมากเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่า อยากจะให้กลิ่นมันทะลุจอกล้องนะคะท่านจะรู้ว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ
สดาไม่กินไก่กินหมู
นี่ อร่อยนะคะคุณพี่นี่ทานกี่ไม้คุณพี่
ตั้งแต่ใส่แก้ว
สี่ไม้ค่ะ
สี่ไม้เมื่อวานที่แล้วทานกี่ไม้
แปดไม้ค่ะ
โอ้โหแปดไม้โอ้อันนี้
แม่ค้าใจดีแถมให้สองไม้
โอ้โห นี่นะมามาโซนนี้ได้นะคะท่านผู้ชม
เนี่ยเฮงๆด้วยนะ
นี่โอ้โหประเดิมด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะคุณพี่
รวยๆ อร่อยนะคะท่านผู้ชมถ้าทานแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะไม้ใหญ่ด้วยแค่สิบบาท
โอ้โหนี่นะสิบบาทโอ้โห
ใช่โอ้โห
โอ้ใหญ่จริงๆค่ะใหญ่จริง
สื่อ สื่อมวลชนเรากล้าทำ
ๆอืม นี่นะคะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะนี่ดาด้าบาร์บีคิวไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมบอกได้เลยนะคะว่าไม่แพงแล้วที่สำคัญเนี่ยท่านจะได้ทานของใหม่ของสดแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านมาที่โซนนี้นะคะท่านก็จะมีที่นั่งแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาให้นั่งฟรีด้วยนะคะไม่ได้มีการเสียสตุ้งสตางค์แม้แต่บาทเดียวนะคะแล้วก็ซื้ออาหารแล้วก็มาทานที่โต๊ะนี้ได้นะคะ
สังเกตร้านบะหมี่โหน่งบะหมี่โหน่งชาชาชาแล้วก็มองมาด้านนี้
อ๋อค่ะก็อยู่ซอยนี้นะคะอ๋อค่ะขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ทานไหมคะอร่อยนะคะ
อืมโอ้โห
อืมเยี่ยม
นี่การันตีให้อ่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้อง <laughs> นะคะต้องชิมนะคะของอร่อยต้องชิมของดีนะคะนี่ถือว่าเป็นของอร่อยของเมืองกาญจนบุรีเลยนะคะ
ใช่บาร์บีคิวของ
อืม
ดาด้า
อืม
อร่อยค่ะ ไม้ใหญ่ด้วยไหมเนี่ยสิบบาท
ใช่ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หลาย ๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปต่อไปเรามีอะไรดี ๆ เนี่ย ก็จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอีกนะคะ โอ้
Very good ค่ะ
ค่ะ